วันนี้8 ค่ำใช่ไหม วันนี้วันพระ ว่าเป็นวันที่ <coughs> บวช มีนาคบวชเท่าไหร่5เหรอ จะบวชพระ5 รูป <coughs> วัดนี้ก็เป็นวัด เรียกว่า วัดสายกรรมฐาน <coughs> เป็นวัดที่เกิดจาก ข้อปฏิบัติของหลวงปู่มั่น ท่าน เป็นพระป่าเป็นพระ แบบครั้งพุทธกาลอย่าง 100% ท่านเป็นพระที่ เรียกว่า บวชมา แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติ เอาความหลุดพ้น เอามรรคผลนิพพาน <coughs> เป็นเป้าหมายของการบวช นี่คือหลวงปู่มั่น เพราะฉะนั้นพอท่านผ่านไปที่ใดก็ตาม ท่าน <coughs> ไปธุดงค์ไปหาอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ถ้ำอยู่เงื้อมผา อยู่ป่าช้า <coughs> นี่คือ ข้อปฏิบัติ ประจำขององค์หลวงปู่มั่นเพราะฉะนั้นพอท่านผ่านไปที่ไหนก็ช่าง บรรดาพระที่อยู่แต่เดิม อยู่บวชตามประเพณี <coughs> บวชทั่วๆไป ไม่ได้มีความมุ่งมั่นอะไรเป็นพิเศษ หรือแม้กระทั่งบวชเพื่อเรียน <coughs> ปริยัติ บรรดาพระ เณรเหล่านั้นเนี่ย พอเห็นหลวงปู่มั่น ท่านมีข้อปฏิบัติที่แตกต่างจากพระทั่วๆไป แต่ว่าไม่ได้แตกต่างจากพระครั้งพุทธกาล <coughs> คือท่านถือปฏิบัติตามนั้น ก็เรียกว่าสะดุด หูสะดุดตา สะดุดหัวจิตหัวใจ ออกปฏิบัติตามหลวงปู่มั่นเนี่ยมากมายเลย พระที่ออกปฏิบัติตามหลวงปู่มั่นโดยมากก็คือออกด้วยเหตุเหล่านี้ ก็คือเห็นหลวงปู่มั่นท่าน ไปธุดงค์ที่นั่นที่นี่ เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา ปฏิบัติกรรมฐานตลอดชีวิต ที่ท่านได้ไปที่แห่งใดก็ตาม นี่ก็เลยสะดุด พาให้ออกปฏิบัติตามๆกัน สำหรับวัดนี้ก็คือวัดที่องค์หลวงตามหาบัว ท่านเป็นผู้ที่ก่อตั้งขึ้น ท่านก่อตั้งขึ้นมา ก็ก่อตั้งตามแบบที่ท่านได้เคยอยู่ฝึกอบรมจากหลวงปู่มั่น เพราะว่าหลวงปู่มั่นเนี่ยเป็นอาจารย์ ของท่าน หลวงตาท่านก็ <coughs> ขนาดเป็นพระที่ เรียกว่า เชี่ยวชาญด้านพระไตรปิฎกรูปหนึ่งเพราะว่าท่านเรียนบาลีท่านเรียนนักธรรม และท่านก็เป็นผู้ที่ ตั้งใจจะออกปฏิบัติ ท่านก็เลยค้นคว้าพระไตรปิฎก เรียกว่าเอาที่เป็นแก่น เป็นแนวทางที่จะทำให้ไป ออกปฏิบัติด้วยความไม่สงสัยลังเล เรียกว่าศึกษาทั้งข้อธรรมข้อวินัยต่างๆอย่างเต็มที่เลยนี่คือหลวงตา เมื่อศึกษามา <coughs> มีความรู้ในเชิงปริยัติอย่างเต็มที่แล้ว ท่านก็เริ่มออกหาอาจารย์ อาจารย์ผู้ใดบ้าง ที่จะปฏิบัติตรงตามแบบ ของพระไตรปิฎก ที่ท่านได้ศึกษามา เรียกว่าพระไตรปิฎกว่าแบบนี้ ประพฤติปฏิบัติแบบนี้ อาจารย์รูปใดที่จะปฏิบัติตรงว่างั้นเถอะท่านก็เอาพระไตรปิฎกเก็บไว้ ภายในแล้วก็ใช้สายหูสายตาสังเกตสังการ เนี่ยก็มาพบว่าหลวงปู่มั่นนี่แหละ มีข้อปฏิบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว ตรงตามแบบฉบับที่ได้ สอนไว้ได้กล่าวไว้ในพระไตรปิฎก ท่านก็เลยสนิทใจลงใจ นอกจากนั้นยังมีนิสัยที่เด็ดขาด พูดอะไรนี่เรียกว่าเฉียบขาด มีไหวพริบมีปฏิภาณที่จะตอบโต้แก้ปัญหาได้แบบชนิดที่ เรียกว่าถึงใจ ว่างั้นเถอะ <coughs> ข้ออุปมาอุปไมยต่างๆนานานี่เรียกว่าเชือดเฉือนหัวใจ ซึ่งตรงกับนิสัยของหลวงตา ท่านก็เลยถือเป็นอาจารย์ เพราะฉะนั้นท่านก็อยู่กับหลวงปู่มั่นตลอดเลยนะที่วัดหนองผือนาใน จังหวัด สกลนคร เนี่ยได้อยู่ ระหว่างที่อยู่นี่แหละก็ได้ศึกษา เอาข้อปฏิบัติที่นั่นนะเอามาใช้ที่วัดป่าบ้านตาด นะตลอดจนวัดแห่งนี้เนี่ยเพราะเป็นวัดที่องค์หลวงตาท่านก่อตั้ง เนี่ยเพราะฉะนั้นวัดเราจึงได้พยายามที่จะศึกษาสิ่งใดที่องค์หลวงตาท่านได้เคยพูดไว้ปรารภไว้ ในครั้งหลวงปู่มั่นหรือในครั้งวัดป่าบ้านตาด วัดเรา ก็พยายามที่จะรักษา ข้อปฏิบัติเหล่านั้นอย่างเต็มความสามารถ เพราะว่าข้อปฏิบัติเหล่านี้แหละ ที่เป็นทางเบิกเข้าไปสู่ความมุ่งหมายของการบวช ก็คือเพื่อเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน อันนี้คือความมุ่งหมายของการที่มีวัดป่านะวัดป่ากรรมฐาน เพราะฉะนั้นบรรยากาศของวัดจึงเป็นบรรยากาศที่ ไม่ได้มีวัตถุ ใดๆ ที่จะ เป็นไปเพื่อความหรูหราฟู่ฟ้าอันนี้ไม่ใช่เป้าหมาย ว่าเป้าหมายของวัดก็เลย สร้างความหรูหราขึ้นมา ให้เกิดขึ้นในจิตในใจ วัตถุภายนอกพอเป็นพอไปอย่างที่เห็นอยู่ เนี่ยพอเป็นพอไป พอมีใช้สอยกันไป พอประทังกันไป เพราะฉะนั้นวัดเรากุฏิของพระในแต่ละหลังแต่ละหลังภายในนี่ จึงไม่ได้มีไฟฟ้าใช้นะ เราก็อย่างดีที่สุดก็อาจจะมีโซล่าเซลล์อะไรบ้างนะ ใช้พอเป็นแสงสว่างได้เห็นบ้าง นะแต่ภายในของวัดเราเนี่ยเราไม่ได้เดินสายไฟไป เพราะเราถือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกินจำเป็น ของความเป็นผู้ที่ เข้ามาศึกษาปฏิบัติภายในจิตในใจ เพื่อมุ่งเข้าสู่ ทางมรรคผลนิพพานอันนี้คือเป้าหมายของการที่สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นเป้าหมายของการที่บวช เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเราจึงเรียกว่าพยายามไม่ให้มีมากมาย มีอะไรก็ตาม เลยมีเพื่อที่จะเสียสละ แจกจ่ายสงเคราะห์สงหา ถ้าพวกเราสังเกตดูแม้มีต้นผ้าป่านี่ ต้นผ้าป่าก็ไม่ได้เป็นผ้าป่าเพื่อวัด ก็เป็นไปเพื่อที่จะ เดินตามร่องรอยของผู้ที่ถึงความหลุดพ้นแล้ว แต่ก็เห็นว่า ชาติบ้านเมืองส่วนรวมมีความสำคัญต่อพวกเราทั้งหลายต่อญาติพี่น้องของท่าน หรือแม้กระทั่งต่อพระสงฆ์ที่จะดำรงความเป็นวัดเป็นวา กิจการของวัดของวาที่จะเดินต่อไปได้ก็ยังต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้ซึ่งเรียกว่าเป็นปัจจัยสี่ เป็นเครื่องสนับสนุน เพราะฉะนั้น เมื่อชาติบ้านเมือง ถึงจุดที่ เรียกว่ามีมหันตภัยเกิดขึ้นในที่นี้องค์หลวงตาท่านเห็นว่าวิสัยของพระที่ช่วยได้ แล้วก็วิสัยของพระที่ปกป้องได้ก็คือนี่แหละคลังหลวง ซึ่งเป็นจุดที่เป็นหัวใจ ถ้าคลังหลวงเป็นอะไรไปพวกเราโดนกระทบหมดโดยทั่วหน้า คนยากคนจนเศรษฐีกุดุมพี เจ้าของร้านกิจการต่างๆล้มละเนระนาดได้หมดเลยจากคลังหลวงเนี่ยพังทลายลง ซึ่งความสำคัญขนาดนี้แต่พวกเรากลับไม่ค่อยรู้จัก ลูกเล็กเด็กแดงเกิดมายังไม่เคยรู้จักเลยว่าคืออะไรคลังหลวงคืออะไร คือทุนสำรองเงินตรา ซึ่งหนุนค่าให้เงินของพวกเรานี่แหละมีค่ามีราคาขึ้นมา ถ้าทุนสำรองกองนี้พังค่าเงินของเราพังตามเนี่ยเพราะฉะนั้นที่เรามีต้นผ้าป่าก็มีต้นผ้าป่าเพื่อสะท้อนเทศขององค์หลวงตาสอนให้เรารู้จักสิ่งที่มีค่าที่สุดที่ทำให้ค่าเงินของเรามีค่า นี่แหละพวกเราแม้อยู่ทางโลกต้องใช้สิ่งเหล่านี้แต่พวกเรากลับไม่ทราบนะว่าสิ่งนี้มีค่ามีความจำเป็นต้องปกปักรักษาสุดชีวิตเหมือนมดที่เขารักษารวงรังเนี่ยหลวงตาท่านเปรียบแบบนั้น เนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้พวกเราไม่รู้หลวงตาเป็นพระ ผู้ประพฤติปฏิบัติถึงความหลุดพ้นแล้วแต่ท่านรู้แล้วรู้ด้วยว่าสำคัญมากด้วย เนี่ยและความสำคัญตรงนี้กำลังถูกลดความสำคัญลงไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่เรียกว่าเกิดสงครามเศรษฐกิจในช่วงปี 4041 ความสำคัญนี้สำคัญมากแต่พวกเราไม่รู้เลย เนี่ยเพราะฉะนั้นความสำคัญนี้จึงต้องอาศัยพระเรานี่แหละพระกรรมฐานผู้หวังความหลุดพ้นผู้ได้ถึงซึ่งความหลุดพ้นแล้วนี่แหละมาปลุกมาสอนมาเตือนให้พวกเราได้รู้จัก นี่เพราะฉะนั้นต้นนี้จึงเป็นต้นที่มาปลุกมาสอนมาเตือน นะไม่ได้หวังเพื่อจะมาสร้างวัดสร้างวา ให้ใหญ่โต สวยงามไม่ใช่แต่หวังที่จะ รักษาสมบัติของชาติซึ่งเป็นสมบัติของพวกเราทุกคน ให้เป็นมรดกตกทอดสู่ลูกหลานไปรุ่นแล้วรุ่นเล่าไปตลอดเนี่ยเพื่อยังความมั่นคงให้เกิดขึ้นแก่ชาติบ้านเมืองของเรา และความมั่นคงนี้เพื่ออะไรไม่ใช่ความมั่นคงนี้เพื่อมาสร้างความหรูหราความฟู่ฟ้าความเห็นแก่ตัวให้แก่ชนในชาติไม่ใช่นะ อันนี้กลับมาเพื่อบำรุงรักษาด้านศีลธรรม คือข้อธรรมะปฏิบัติ เนี่ยเรียกว่า ความเป็นลูกชาวพุทธเนี่ยเรารักษาชาติมาเพื่อรักษาพระศาสนาเพื่อรักษาศีลธรรมให้เกิดขึ้นแก่ลูกๆหลานๆของเรา เราปรารถนาไหมคนที่มีครอบครัวคนที่ปรารถนาจะมีครอบครัวปรารถนาว่ามีลูกออกมาแล้วขอให้มันเป็นลูกที่ อะไร เจอหมูหมาเป็ดไก่ เตะดิ้นทุกตัวว่างั้นเถอะ เรียกว่า หมูหมาเป็ดไก่เนี่ยผ่านเด็กคนนี้เด็กคนนี้จับหักคอหมดเราอยากมีลูกแบบนั้นไหมนะถ้าเราไม่อยากมีเราต้อง อบรมบ่มเพาะด้านศีลธรรม ให้เป็นผู้มีเมตตาไม่ให้เป็นผู้เบียดเบียน ให้เป็นผู้รักญาติสนิทมิตรสหายเคารพกตัญญูในผู้รู้คุณทั้งหลายเราหวังแบบนั้นไหม หรือหวังออกมาไม่สนนะพ่อแม่มีค่าเท่ากับเพื่อนคนหนึ่งมีค่าเท่ากับไอ้ อะไร ไอ้ คนในห้องอ่ะนะเรียนหนังสือมาด้วยกันน่ะพ่อแม่ก็มีค่าเท่านั้นแหละไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกอย่างนั้นเหรอเราอยากให้เป็นอย่างนั้นเหรอ นี่แหละศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่สอนให้คิดแบบนั้น สอนให้มองถึงความแตกต่างผู้ใดมีอุปการะแก่เรา ผู้ใดที่เป็นผู้มีบุญมีคุณแก่เรา บุญคุณก็ยังต้องสอนเลยเพราะมองไม่ค่อยเห็นว่าบุญคุณหน้าตาเป็นยังไง นั่นแหละก็คนตักข้าวตักน้ำใส่ปาก ใส่เสื้อผ้าให้ป้อนข้าวให้ อาบน้ำให้ ฟูมฟักมานั่นอย่างเงี้ยไม่เรียกบุญคุณจะเรียกอะไร หรือว่าทำตามหน้าที่ มีหน้าที่ก็ทำไปอย่างนั้นเหรอ อ้าวแล้วถ้าเกิดเราไปเพชรเราไม่ทำล่ะ นะเราไม่ทำก็ได้เหรอนั่นน่ะเห็นไหมล่ะนี่เพราะฉะนั้นความเป็นลูกชาวพุทธนี่ก็คือพระพุทธเจ้าท่านสอนหน้าที่ที่ถูกที่ควรที่เป็นหน้าที่ที่เป็นสัมมาปฏิบัติ นะเรียกว่า ให้เกิดขึ้น ใครเป็นลูกปฏิบัติให้ถูก ใครเป็นพ่อเป็นแม่ปฏิบัติให้ถูกต่อลูก ใครเป็นปู่ย่าตายายปฏิบัติให้ถูกแก่ลูกแก่หลานชักพาให้เข้าอกเข้าใจเรื่องศีลธรรมอันดีก็เพื่อจะได้มีลูกหลานที่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ต่อไป นั่นแหละเห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านสอนหมดเพราะนั้นที่เรามีชาติที่มั่นคงเพื่อที่จะมาบ่มเพาะด้านศีลธรรม เพราะศีลธรรมมีความจำเป็นที่จะทำให้ครอบครัวนั้นๆตระกูลนั้นๆนะตลอดจนสังคมหมู่บ้าน สังคมส่วนรวม มีความอบอุ่นชุ่มชื่นใจ มองไปไหนมองไปไหนก็เห็นถึงความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่เห็นความเอารัดเอาเปรียบหาวิธีที่จะทุจริตคดโกงกันและกันได้ลงคอทั้งที่เขาก็เป็นมนุษย์เราก็เป็นมนุษย์เขาก็เป็นคนเขาก็มีลูกมีหลานเขาก็มีคนที่รักเราก็มีคนที่รักแต่เราเบียดเบียนคนเหล่านั้นได้ทั้งที่เขาก็เป็นคนที่รัก ในกลุ่มคนของเขาแต่เราเบียดเบียนได้อย่างสบายเพื่อให้เราเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบนะให้ยอมให้เขาเสียเปรียบแต่เราต้องได้เปรียบเท่านั้นนะเห็นไหมล่ะนี่คือความเห็นแก่ตัว สิ่งเหล่านี้จะลดลงไปได้อย่างไรด้วยอำนาจของศีลธรรม นี่เพราะฉะนั้นในมุมของหลวงปู่มั่นในมุมขององค์หลวงตาในมุมของพระกรรมฐานผู้หวังความหลุดพ้น จึงไม่เห็นสิ่งใดสำคัญยิ่งกว่าเรื่องของศีลธรรม เรื่องของ เรียกว่าความเป็นคนดีเนี่ยความลดละความเห็นแก่ตัวนี่แหละนี่คือสิ่งที่เป็นหัวใจที่ท่านรักษาสงเคราะห์สงหาเพื่อที่จะรักษาสิ่งนี้แหละนะมองเห็นความทุกข์ความจนความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นในที่ต่างๆท่านจึงทนดูไม่ได้ ท่านจึงต้องออกไปช่วยเหลือเกื้อกูล สงเคราะห์สงหา ในสถานที่แห่งนั้นในบุคคลเหล่านั้น ที่ได้รับสิ่งที่กระทบกระเทือน นี่แหละนี่คือ ความเมตตา ของ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเพราะอะไรเพราะสั่งสมมาแล้วฝึกฝนมาแล้วจิตใจที่มีแต่ความคิดเบียดเบียนเนี่ยไม่มีแล้วมีแต่ความคิดที่เมตตาเพราะฉะนั้นความเมตตาเมื่อมีอยู่ในใจ ก็จะหันไปมอง ว่าจุดไหนล่ะที่ได้รับความกระทบกระเทือน ก็จะเอาความเมตตาเหล่านี้แหละเมตตานี้แหละเข้าไปเยียวยาหัวจิตหัวใจ เนี่ยของบุคคลเหล่านั้นที่ได้รับความกระทบกระเทือนนี่ดังนั้นเราจึงไม่แปลกใจว่าทำไมวัดวาจึงมักสงเคราะห์โรงพยาบาลจึงมักสงเคราะห์ลูกหลานเห็นความยากลำบากของเด็กนักเรียนเนี่ยมักให้ทุนการศึกษา มักสนับสนุนให้เกิดสิ่งต่างๆเพื่อที่จะให้ลูกหลานของเราได้มีความรู้มีวิชาในการประกอบสัมมาอาชีพแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นคนดี นะอันนี้เห็นไหม นี่แหละนี่คือหัวใจ เพราะฉะนั้นที่บวชมาก็คือการบวชเข้ามาก็คือบวชเพื่อที่จะฝึกฝนอบรมเหล่านี้ เราจะได้คอยสอดส่องในความคิดจิตใจของเราว่าเรามีความคิดที่เบียดเบียนอยู่ไหม เรามีความคิดที่ไม่มีเมตตาอยู่ในใจเราไหม เรามีความคิดที่เป็นคนที่ไม่กตัญญูรู้คุณบุคคลที่เราควรจะกตัญญูรู้คุณไหม เรามีความคิดที่เรา บ่มเพาะว่าถ้าเรามีลูกหลานที่จะเดินตามร่องรอยของเราเราได้ทำสิ่งอันดีงาม ให้ปรากฏแก่ลูกหลานหรือยังหรือเราได้นำพาลูกหลานของเราให้เห็นสิ่งที่ดีงามหรือยังในชีวิตสิ่งใดที่จะเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตของเขาเราได้แนะได้นำได้พร่ำได้สอนได้ตักเตือนหรือยังเนี่ยละ นี่คือสิ่งนี้จะเกิดขึ้นมาได้จากผู้ที่เข้ามาฝึกหัดอบรม นะในการประพฤติปฏิบัติ นั่นแหละแม้จะไม่ได้หวังถึงขั้นว่าจะเอามรรคผลนิพพานแต่ก็ต้องเดินตามร่องรอยนี้เพราะร่องรอยนี้เป็นร่องรอยที่ยังความอบอุ่น ชุ่มชื่น ให้แก่ส่วนรวม ให้แก่ตัวเองและส่วนรวม เนี่ยเพราะฉะนั้นผู้บวชเข้ามาจึงมีหน้าที่หลักเลย เนี่ยก็คือหน้าที่นี้ลดละความเห็นแก่ตัวเนี่ยการเห็นแก่ตัวเนี่ยมีข้าวของมากมีทรัพย์สมบัติมากนะมีเครื่องใช้ไม้สอยมากนะมันบ่มเพาะความเห็นแก่ตัวบ่มเพาะความโลภมากเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้สอนอุบาย ใช้เพียงแค่บริขารแปดเห็นไหมผู้บวชเนี่ยมีแค่นั้นพอ สบงก็คือผ้านุ่ง นะจีวรผ้าห่ม สังฆติผ้า อะไร เรียกว่าผ้าพาดนะผ้าที่ใช้สำหรับปูหลับปูนอนหรือเป็นเหมือนผ้าห่ม นี่ท่านมีเท่านี้ บาตร นี่แหละ เดินบิณฑบาตเลี้ยงชีพนะนี่คือ หน้าที่นี่คือข้าวของเครื่องใช้ของพระมีเท่านี้พอ ไม่ได้มีมากนะมีน้อยที่สุด พยายามลดละใช้เท่าที่จำเป็นนี่ฝึกแล้วเห็นไหมฝึก ว่าไม่เป็นผู้โลภสิ่งใดที่จะเป็นไปเพื่อความโลภอาหารอันไหนอยากกินมากๆไม่เอามากเนี่ยเรียกว่าบางทีไม่เอาเลยเนี่ยครูบาอาจารย์บางองค์สอนเลยอันไหนไม่ชอบตักอันนั้นอันไหนชอบไม่เอาเนี่ยแล้วก็เอามาคลุกเคล้ากันไปหมดเพื่อไม่ให้เห็นว่าอันที่ชอบกับไม่ชอบจะได้ไม่ต้องเลือกนะมาคลุกเคล้าปะปนลงในบาตรนี่คืออุบายฝึกลดละความเห็นแก่ตัวสิ่งใดที่จะพาให้เราลืมตัว ลืม อะไร เห็นแก่รสแก่ชาติเห็นแก่สีแก่สันเห็นแต่ความอร่อยอร่อยเห็นแต่ความเพลิดเพลินเห็นแต่ความไม่เป็นเหตุเป็นผลท่านตัดออกหมดให้เหลือแต่ความเป็นเหตุเป็นผล สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาได้ต้องฝึกนะ ถ้าไม่ฝึกไม่มีทางเกิดนั่นแหละนี่นะนี่คืออุบายธรรมของพระพุทธเจ้าตั้งแต่บวชเลยเนี่ยผมเหรอมักจะติดกันใช่ไหมผมทรงนั้นทรงนี้สวยงามท่านจับโกนเลยนั่นแหละเพื่อที่จะตัดความยึดมั่นถือมั่นนะมองสิ่งใดให้เป็นสิ่งที่สวยหรือไม่สวยเนี่ยตัดออกไปจากจิตจากใจเนี่ยปรับเปลี่ยนความคิดเนี่ยเพราะความคิดเหล่านี้มันจะเป็นไปเพื่อความโลภเพื่อความโกรธเพื่อความหลงตัวหลงตนซึ่งอยู่กับเราชั่วประเดี๋ยวประดาวนะเรามีร่างกายเราเนี่ยอยู่กับเราแค่ประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวค่อยๆพรากจากไปแล้วค่อยๆจากไปแล้ว ตายอยู่ทุกวันก็คืออาบน้ำถูขี้ไคลออกเนี่ยเห็นไหม หนังเนื้อเราตายอยู่เนี่ยผมเผ้าเราหลุดอยู่เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยตายอยู่ตลอดเวลาและในที่สุดต้องตายจากกันเลยเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นท่านจึงอย่าไปติดอย่าไปหลงอย่าไปยึดนี่คืออุบายที่พระพุทธเจ้าสอนเพราะเราไปยึดสิ่งเหล่านี้มากเกินไปมันทำให้เราทุกข์มากมันทำให้เราหาอยู่หากินไม่พอหาเท่าไหร่ก็ไม่พอมีเท่าไหร่ก็ไม่พอไม่รู้จักพอเพราะเราหลงในกายนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้เราพินิจพิจารณากายนี่ผู้บวชเนี่ยจะต้องเลยเกสาโลมานาขาทันตาเนี่ยพระอุปัชฌาย์ทุกองค์ต้องสอน นาคที่ซ้อมอยู่ทุกวันนี้ก็คือสอน ผมเกสาคือผม โลมาคือขนผมขนเล็บฟัน เนี่ยหนัง นี่คือสิ่งที่เรายึดติดเพราะฉะนั้นถ้าเราจะลดละความเห็นแก่ตัวเราต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้แหละเพื่อจะได้ไม่ยึดติดเพื่อให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ารักน่าสงวนเลยเป็นสิ่งที่ เรียกว่าเป็นปฏิกูลเนี่ยเราเนี่ยแหละคือตัวปฏิกูลเราแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยแบกสิ่งปฏิกูลไปกับตัวของเรานี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเพื่อให้เราลดละความเห็นแก่ตัวไม่ใช่สอนให้เกลียดชังตัวเองนะเฮ้ยเอาไปเอามาเปลี่ยนจากความรักกลายเป็นกูเกลียดชังเห็นหน้าตัวเองแล้วก็อยากตบหน้าตัวเองพอส่องกระจกทีไรก็ตบหน้าตัวเองเพราะกู พิจารณาจนกูเกลียดชังตัวเองนะอันนั้นก็ไม่ถูกพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เกลียดชังไม่ได้สอนให้หลงยึดพระพุทธเจ้าสอน ให้ลดละความถือตัวถือตนลงไปเพราะความเข้าใจแล้วว่าอ๋อร่างกายเราก็เป็นเหมือนบรรดาสิงสาราสัตว์ทั้งหลายเหมือนของที่เกิดขึ้นในโลกทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาเดินเข้าไปสู่ความเสื่อมสลายและความแตกดับในที่สุดเพราะฉะนั้นเราอย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรามันไม่ใช่เราแท้ เราไปยึดว่ากายนี้เป็นเราทั้งที่ต้องแตกดับถ้าเป็นเราจะไม่มีคนไหนตายเลยนะพอตายไปแล้วไปปลุกสิเอ้ยไหนตัวคุณที่ว่าเป็นคุณน่ะอยู่ไหนไอ้ตัวผู้นั้นไปแล้วทิ้งกายนั้นไว้ให้เป็นของสูญสลายต่อไป สิ่งที่เป็นเราแท้ๆก็คือจิตวิญญาณอันนี้แหละเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกสิ่งที่เป็นเรานอกจากนั้นเราฝึกสิ่งที่เป็นเราเนี่ยมันไม่ใช่ของเราแท้ นะร่างกายก็ไม่ใช่ของเราทรัพย์สมบัติก็ยังไม่ใช่ของเราเลยท่านจึงว่าอย่าไปยึดมั่นจนเกินไปมันนำความทุกข์ให้แก่ใจของเราสิ่งที่จะเป็นของเราได้จริงฝึกฝนอบรมได้จริงคือใจเราต่างหากเพราะฉะนั้นการบวชก็มาเป้าหมายของการบวชจึง ฝึกใจโดยเฉพาะเลยเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาเพื่อเป็นเครื่องฝึกใจนะโดยการทำอะไรสวดมนต์ไหว้พระนี่คือการฝึกใจ ระหว่างสวดมนต์ก็พยายามรักษาจิตใจของเราให้อยู่กับบทสวดไม่ปล่อยใจให้ไปอยู่กับเรื่องราวในอดีตในอนาคตนี่คือการฝึกใจ เนี่ยการนั่งสมาธิภาวนาเนี่ยดูลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่ก็เป็นการฝึกใจไม่ปล่อยใจให้ไปคิดในเรื่องต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะสำรวมใจเข้ามาตะล่อมจิตใจเข้ามาให้อยู่กับลมหายใจเท่านั้นให้อยู่กับพุทโธเท่านั้นนี่ ซึ่งเราทำได้ง่ายไหมไม่ง่าย ใจเรานี่ชินกับการคิดชินกับการฟุ้งซ่าน ชินกับความสิ่งใดที่จะนำความทุกข์โศก วิตกกังวลหรือแม้กระทั่งความเพลิดเพลินก็ทำให้จิตใจเราแตกกระเจิงนะแตกกระเจิงนะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ทำให้หลงคึกคะนองเห็นไหมคนที่มันดูหนังฟังเพลงมันคึกคะนองขี่มอเตอร์ไซค์ลืมตายได้เลยอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะว่ามันคึกคะนองเห็นไหมล่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจึงสอนจิตใจของเราว่าอย่าให้คึกคะนองให้ควบคุมเข้ามาให้อยู่ในอำนาจแห่งพุทโธธัมโมสังโฆหรือดูลมหายใจอันนี้นี่คือการฝึกจิตฝึกใจเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฝึกแล้วอยู่กับเราจริง นะฝึกอย่างอื่นนะฝึกเล่นกีตาร์เล่นไปเล่นมาปรากฏว่าไปทำอะไร นะไปทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ปรากฏว่านิ้วขาดนิ้วหลุดนิ้วเป็นแผล ไปไงเล่นได้เก่งไหม ความเก่งหรือไม่เก่งก็คือตราบที่นิ้วยังไม่เป็นแผลน่ะก็จะเก่งแต่ถ้านิ้วเป็นแผลปุ๊บความเก่งหายไปเลยฝึกเปียโนเก่งขนาดไหนก็ช่างนะปรากฏว่า นิ้วไปเคล็ดมา ความเก่งลดลงไปทันที ฝึกอะไรก็ตามไม่เก่งจริงไม่เหมือนฝึกจิตฝึกใจฝึกจิตฝึกใจทำใจของเราให้ด้วนไม่ได้เอามีดไปกรีดใจไม่ได้นะเพราะเราเป็นผู้ที่ฝึกแล้วเพราะฉะนั้นงานของความเป็นพระจึงเป็นงานที่เป็นไปเพื่อความแน่นหนามั่นคงเป็นไปเพื่อเป็นสิ่งที่เป็นสาระแก่นสารอย่างแท้จริงแก่ผู้นั้นเพราะฉะนั้นพวกเราไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมพระครั้งพุทธกาลเป็นเศรษฐีกุดุมพี อาชีพต่างๆเป็นลูกกษัตริย์ นะเป็นชาวไร่ชาวนาอะไรก็ตามทำอะไรมาก็ตามพอไปพบพุทธเจ้าปุ๊บออกบวชหมดทิ้งหมดเลยไม่เอาทิ้งไร่ทิ้งสวนทิ้งราชปราสาทราชวังทิ้งกิจการห้างต่างๆได้เพราะว่าเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของที่อยู่กับเราไม่จีรัง สิ่งที่อยู่กับเราจีรังคือการฝึกใจ พอท่านฝึกใจได้แล้วท่านทิ้งหมดเลยไม่มีอะไรอาวรณ์ไม่มีเสียดายเลยจะเอาเงินมาเป็นร้อยล้านพันล้านจะเอาสิ่งหรูๆหราๆฟู่ฟ้าดูแล้ว งดงามประดับประดาร่างกายนี้ท่านก็มองว่าร่างกายนี้เป็นสิ่งปฏิกูลเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นจะมาประดับอะไรเห็นไหมท่านเลยทิ้งได้หมดนะจึงไม่เป็นที่แปลกใจนะเพราะนั้นเข้าใจหรือยังว่าทำไมหลวงปู่มั่นไปที่ไหนท่านปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าจึงได้มีผู้สละออกเรียนหนังสืออยู่สละออกยังไม่ทันบวชสละเป็นกิจการห้างร้านนะอย่างยกตัวอย่างหลวงปู่พรหมอย่างนี้สละออกเลยทั้ง ตัวท่านทั้งภรรยา ออกบวชปฏิบัติตามหลวงปู่มั่นเลยเห็นไหมจึงได้มีลูกศิษย์หลวงปู่มั่นไม่ได้ต่างกันเลยกับพระครั้งพุทธกาลนะจนกระทั่งไล่มาถึงสุดท้ายก็คือองค์หลวงตาเราที่ผู้ก่อตั้งวัดนี้ เนี่ยเพราะฉะนั้นบรรดาพวกเราเนี่ยพวกที่เราบวชขอให้ได้มีโอกาสชิมลางในการฝึกจิตฝึกใจแม้เราจะสามารถบวชได้อย่างมั่นคงถาวรก็ตามขอให้ได้เข้าใจว่านี่คือสาระแท้จริงของชีวิตเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าให้การบวชที่บวชเข้ามานี้ให้สูญเปล่าให้คุ้มค่าที่สุดแล้วก็ให้เป็นการบวชเพื่อฝึกฝนอบรมจิตใจของเราเอง และบุญกุศลเหล่านี้มีจริงๆบุญกุศลเหล่านี้แหละคือเครื่องที่เราทำเพื่อตอบแทนคุณให้แก่ ผู้มีพระคุณแก่เรานะเช่นปู่ย่าตายายพ่อแม่เนี่ยเป็นผู้ที่ทำให้เราได้กำเนิดขึ้นมาให้โอกาสให้เราได้มีร่างกายได้มีหูมีตาได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าที่จะทำให้เราไม่เป็นโมฆะในการฝึกจิตฝึกใจไม่งั้นเราไม่มีโอกาสเลยนะถ้าเราไม่ได้เกิดมาโดยพ่อแม่ของเราโดยปู่ย่าตายายของเราฟูมฟักเรามา ข้อได้ยินได้ฟังธรรมะในการสมัยนี้จะไม่เกิดขึ้น นี่เวลานี้ยังเป็นสมัยพุทธกาลอยู่ก็คือยังเด็กธรรมะของพระพุทธเจ้ายังอยู่ จะอยู่ถึงแค่ 5,000 ปีเราเกิดหลังจาก 5,000 ปีเราอยากจะบวชเราอยากจะฝึกใจไม่รู้จักเลย จะไม่รู้จักคำว่าฝึกใจเลยจะรู้จักแต่คำว่าเบียดเบียนจะรู้จักแต่คำว่าอยากจะเล่นงานนะเห็นใครอยากจะเกลียดอยากจะรักอยากจะโลภอยากจะโกรธอยากจะหลงต่างคนต่างเป็นอย่างนั้นหมดเลยไม่มีธรรมะมาเป็นเบรกเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเราโชคดีแล้วเนี่ยความโชคดีตรงนี้ก็เพราะเรามีพ่อมีแม่ผู้ให้กำเนิดเรามามีปู่มีย่าตายายเป็นต้นเหตุ ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราจะตั้งใจบวชเพื่อที่จะอุทิศกุศลผลบุญให้ท่านเหล่านั้นจะใช้ร่างกายที่ท่านประทานมาให้นี้ในการจะตั้งใจที่จะ เป็นคนดีนะประพฤติปฏิบัติดีแล้วก็รักษาจิตใจของเราให้ดี นี่แหละนี่คือความมุ่งหมายนะเพราะฉะนั้น บวชแม้ยังไม่ปรารถนาถึงขั้นมรรคผลนิพพานแต่ก็ปรารถนาที่จะเป็นลูก ศิษย์ที่ดีของพระพุทธเจ้านะส่วนผู้ที่ปรารถนาเห็นแล้วว่าชีวิตเป็นอย่างไรผ่านชีวิตมามากมายแล้วพอแล้วกับชีวิต แบบโลกโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องราววุ่นวายสารพัดสารเพไม่มีจบไม่มีสิ้นมีแต่เรื่องราวให้ต้องคิดต้องอ่าน ตลอดไม่เรียกว่าแก้ปัญหาทั้งชีวิตสู้หันมาแก้ใจเราดีกว่าแก้ใจเราจบแก้ปัญหาเท่าไหร่ไม่จบ ปัญหาเรื่องนั้นผ่านไปเรื่องใหม่เข้ามาเรื่องนั้นผ่านไปเรื่องใหม่เข้ามาบุคคลนั้นก่อปัญหาบุคคลนี้ก่อปัญหาเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนปัญหาให้เกิดขึ้นมีแต่ใจของเราต้องแก้ปัญหาตลอดทั้งชีวิตเบื่อพอแล้วโลกนี้ขัดข้องจริงหนอโลกนี้วุ่นวายจริงหนอเนี่ย แต่โลกแห่งการบวชนี้ลดละความวุ่นวายหมดหันมาแก้ความวุ่นวายในใจเท่านั้นแล้วแก้ได้มีวันสุดนะเป็นการแก้ปัญหาในใจที่สิ้นสุดยุติลงได้แก้ปัญหาภายนอกไม่มีคำว่าจบแต่แก้ปัญหาภายในจบลงได้นี่เพราะนั้นเราจะตั้งใจบวชนะจะเอาให้ดีตั้งแต่วันบวชนะบวชมาปุ๊บจะตั้งใจเป็นพระที่ดีของสมณเพศตั้งอกตั้งใจทำเนี่ยมีความเบื่อความหน่ายขนาดไหนก็จะแก้ความเบื่อความหน่ายออกไปให้ได้เพราะว่าไม่มีอะไรเลิศประเสริฐยิ่งกว่าเพศภูมินี้อีกแล้วเนี่ยเป็นเพศภูมิที่มีอิสระเสรีสิทธิเสรีภาพในอย่างแท้จริงเลยไม่เป็นทาสใครนะไม่มีใครมาจิกหัวใช้ มีแต่เราพร้อมที่จะจิกหัวใช้ตัวเราเองนะโดยการจิกตัวเองให้เป็นคนดีขึ้นมาเนี่ยอันนี้ล่ะใครอะไรจะเพศภาวะไหนจะเลิศยิ่งกว่าเพศภาวะแห่งความเป็นนักบวชนะสำหรับผู้ที่เข้าใจแล้วผู้ที่พอแล้วกับสิ่งที่ไม่เป็นสาระทั้งหลายในโลกใบนี้เนี่ยแหละเดินเข้ามาสู่สาระ แก่นสารอย่างแท้จริงเอาละวันนี้ก็เลยคิดว่าสมควรนะพูดเพื่อที่จะเป็นวันพระด้วยแล้วก็พูดสำหรับ ผู้ที่จะบวชด้วยนะพอหลวงปู่ท่านก็เมตตา ให้ ว่า เอาตรงนี้แหละนะวันนี้มีการบวชแบบนี้นะท่านก็จะเมตตาให้ขึ้นมาเอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะ